นี่แหละครับ วันนี้มาถึงมวยคู่สุดท้ายในรายการนะครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์นะ ไฟแดงวันนี้นะครับก็คือรถถังจูเนียร์นะครับววราพินน้ำเงินฉัตรมีโชคนะครับปานนิวัฒน์มวยไทยนะครับสู้กันในพิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์ครับคุณแจ๊ดครับ
ตามเลยครับคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดนะครับมวยดีวิถีไทยในวันนี้ครับอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคมนะครับ ช่อง8แล้วก็แอปพลิเคชันของพรายทีวีครับเสิร์ฟความมันกันจากสนามมวยจิตรเมืองนนท์อตก3จังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ครับ มาถึงแล้วครับรถถังจูเนียร์ครับววราพินหรือว่ารถถังหาดใหญ่ครับ ชื่อเล่นว่าเจ้าปลื้มนะครับไอ้หนูดาวรุ่งอนาคตดีครับ มีอนาคตจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ มีคุณวิทยวัฒน์มุ่งมามัด เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะได้รับการสนับสนุนจากกอล์ฟพระเครื่องหาดใหญ่ครับ มาแวน้อยปอนิติวัฒน์ เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติอำนาจที่หาดใหญ่สงขลาครับ วันนี้เจอกับทางด้านของฉัตรมีโชคปานนิวัฒน์มวยไทยครับ ไอ้หนูดาวรุ่งจากอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีคุณธนวัฒน์ ปานนิวัฒน์ แล้วก็คุณ ถาปนพงศ์ครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มีคุณเล็กเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปานนิวัฒน์มวยไทยครับ ค่ายนี้ค่ายใหม่นะครับ เพิ่งก่อตั้งเมื่อไม่นานที่ผ่านมาแต่ว่าเนี่ยครับมีมวยดีๆโดยเฉพาะเจ้าโรเบิร์ตนะครับหรือว่าบักมือครับเอาแล้วครับดันเททิ้งลงไปฉัตรมีโชค ปานนิวัฒน์มวยไทยครับค่ายไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าทำมวยดีมีมาตรฐานแล้วครับแม่มุดเข้าไปเลยครับ รถถังหาดใหญ่ครับนี่รถถังหาดใหญ่ครับรถถังคันใหม่ครับ ถาด่วนชวนแรกชวนทะเลาะเอาละครับถึงตัวเตะขาวงในรัดไว้เลยครับ ลงเอวอย่างเดียวแล้วครับบนเวทีดำเกิงมีศาสตร์นะครับผู้ชี้ขาด โดนแข้งขวาเนี่ยครับ หลุดหลวมโดนแข้งขวาครับ จะท้าดวลชวนแรกครับ แต่ว่านั่นแหละครับ สงอาจจะไม่มีครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจบตรงไหนจบแบบไหนจบอย่างไรนะครับรถถังหาดใหญ่ครับ หรือว่ารถถังจูเนียร์หมัดซ้ายลวงทองครับหมัดซ้ายลวงทองแต่ว่าเนี่ยโดนสวนเนี่ยครับหายเงิบไปเลยครับ แม่วันนี้มวยดีวิถีไทยอาถรรพ์เลข3นะครับน็อกยก3เกือบหมดเลยครับ หมดยกครับเดี๋ยวกลับมาเวลามันเดินเร็วแล้วครับ2 นาทีครับพักก่อนครับ
นี่แหละครับมาดูภาพช้าโอ้โหดูดิโอ้ยแต่ละคู่แต่ละคู่มันนี้มันอย่างนี้อ้าวไม่ต้องช้าแล้วอ่ะยก2นะครับอ้าวไฟแดงนะครับรถถังจูเนียร์น้ำเงินฉัตรมีโชคเอา
เอาละครับเล่นใหญ่ใส่ยับแล้วนะครับถีบไว้ครับทางด้านของรถถัง หาดใหญ่นะครับ กับทางด้านของฉัตรมีโชค รุ่นน้องร่วมค่ายของ นับเลยครับโดนเตะขาเจาะยางไม่ไหวครับแม่ครับ ไปใส่เขาก่อนแล้วครับหัวใจได้นะครับสำหรับทางด้านของรถถังจูเนียร์ครับ จบที่ยกที่2ครับ ฉัตรมีโชคครับ เป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่2ครับเคลมเร็วเลยครับ
น้องแจ๊ดว่าต่อไปเลยยาว มาแล้วอู้ขาแล้วเนี่ยคู่นี้ เล่นขาไปโอ้เดี่ยงเลย
เล็งไว้อยู่แล้วนะครับ ปาบเข้าไปแล้วครับที